ภันเต ข้าพเจ้า นายสุภโชคศรีอุดม ขอถวายบูชา กระทง ประทีปนี้ แด่พระแม่คงคา ขอพระแม่คงคา ได้โปรดเมตตา รับการบูชา จากลูกผู้มีใจภักดี ตระหนักในความกรุณาปราณี ที่ท่านให้โดยตลอดมา โปรดรับขอขมา ครั้งนี้ หากมีสิ่งใด ผิดพลาดเกิดขึ้น ขอพระแม่คงคา โปรดให้อภัย และโปรดนำพา ความมงคล ความร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ มาให้แก่ลูกๆ
ทดสอบ กระทงน้อยปักธูปเปลวเทียนส่อง และลิ้วล่องลอยเลาะลำน้ำไหล บรรทุกความโศกเศร้าของเราไป สู่แดนไกลไหว้รอยบาทพระศาสดา ขอให้ความทุกโศกโรคภัยสิ้น สุขโบยบินมาใหม่ได้หรรษา ให้ความรักที่เหินห่าง ร้างโรยรา กลับคืนมาสุขสันต์วันลอยกระทง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้วันเพ็ญเดือน 12 เทศบาลเมืองหนองบัวลำภูภายใต้การนำของท่านดร.อภิวัฒน์ นาวิสิกร นายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำภูพร้อมด้วยท่านคณะผู้บริหารท่านรองนายกเทศมนตรีท่านคณะทำงานท่านรองท่านเลขานุการท่านนายกเทศมนตรีท่านที่ปรึกษาแล้วก็ทางฝั่งนิติบัญญัตินะคะฝั่งสภาเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูภายใต้การนำของท่านประธานสภาค่ะท่านรัตย พรผาดำและท่านชวีวันเปชานรองประธานสภาเทศบาลเมืองหนองบัวลำพู พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูทั้ง 3 เขตเลือกตั้งได้กำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ สนามนเรศวรมหาราชแห่งนี้ค่ะโดยความร่วมมือและสนับสนุนจากพี่น้องทั้ง 33 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีการ จัดขบวนแห่กระทงทั้ง 3 เขตเลือกตั้งค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะพี่น้องทั้ง 33 ชุมชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในขบวนแห่ในครั้งนี้รวมถึงการจัดทำกระทงเพื่อที่จะทำการประกวดนะคะทั้ง 3 เขตทั้ง 3 กระทงสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งแต่ละกระทงก็ได้ประดิษฐ์ประดอยอย่างปราณีตสวยงามเพื่อชิงชัยในรางวัลสำหรับค่ำคืนวันนี้ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการเบื้องต้นนะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ทางคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยท่านสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลและก็พี่น้องประชาชนนะคะจะได้ร่วมลอยกระทงณท่าน้ำ ก็จะได้เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำพูท่านดร.อธิวัฒน์นาวิสิกรท่านนายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำพูพร้อมด้วยท่านรองนายกเทศมนตรีทั้ง3ท่านค่ะประกอบไปด้วยท่านสวัยโกติยะท่านอุทัยอินบุตรท่านสุภโชคศรีอุดมท่านเลขานุการทั้งสองท่านค่ะท่านร้อยโทหนูเล็กเปชานท่านประกาศสิทธิ์จันโสภาท่านที่ปรึกษาท่านนายกเทศมนตรีท่านจิรพันธ์พะวงศ์รวมไปถึง ฝั่งสภาท่านรัตยาพรผาดำค่ะท่านประธานสภาแล้วก็ท่านชวีวันเปชานรองประธานสภาสมาชิกนะคะสมาชิกสภาทั้ง3เขตเลือกตั้งแล้วก็ท่าน รองปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูท่านรุ่งอรุณมหามาศแล้วก็ท่านรองสุขใจแก้วคณะกรรมการตัดสินนะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากหลายๆส่วนด้วยกันนะคะที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะทำการตัดสิน การประกวดกระทงรวมไปถึงการประกวดนางนพมาศสำหรับค่ำคืนวันนี้นะคะเวลา 18 นาฬิกาค่ะคณะกรรมการตัดสินกระทงก็จะเริ่มพิธีกาขอให้พี่น้องชุมชนนะคะทั้ง 3 เขตเลือกตั้ง ได้ประจำกระทงของท่านนะคะแต่ละกระทงแต่ละเขตเพื่อที่จะได้ เข้าสู่การประกวดกระทงนะคะเนื่องจากว่าผู้เข้าร่วมนะคะผู้เข้าร่วม เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนการประกวดกระทงด้วยเพราะฉะนั้นแล้วค่ะหลังจากที่ได้ร่วมลอยกระทงเสร็จแล้วเวลา 18 นาฬิกาท่านต้องไปประจำที่กระทงของทุกท่านนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเวลา 18.30 น.เราก็จะได้เข้าสู่การ ประกวด นางนพมาศนะคะก่อนอื่นก็จะเป็นการเปิดงานประเพณีลอยกระทงนะคะด้านบนเวทีโดยวันนี้ทางเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูค่ะได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านศศินพัฒนภิรมย์ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดพิธีในการ งานประเพณีลอยกระทงในค่ำคืนวันนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยประธานคณะกรรมการจัดงานประเพณีลอยกระทงท่านดร.อธิวัฒน์นาวิสิกรก็จะได้ ร่วม ลอยกระทงกับท่านประธาน